ซึ่งผมก็ได้ลองสัมผัสกับแผ่นรองนอน มานะครับ ก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังว่า แผ่นรองนอนที่ในมุมมองของผมก่อนหน้านี้ที่มันไม่ค่อย ให้ความสำคัญเท่าไหร่นะครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่คนที่เดินป่านะครับ ควรจะต้องพกติดตัวไว้ ดังนั้นผมก็เลยไปหา ซื้อนะครับ เจ้าตัวแผ่นรองนอนนะครับ ที่เป็นในลักษณะของการพกพาอย่างนี้นะทุกคนผมไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นไหม ที่ผมถืออยู่ในมือนะครับ เป็นแผ่นรองนอน ชื่อScottus นะครับผมเป็นตัวนี้เป็น CompactSeries นะครับ เป็นรุ่น Ultralight นะครับ เพราะว่า ตระกูล Ultralight ส่วนใหญ่ครับ คือเขาจะเน้นในเรื่องของขนาดเล็กแล้วก็น้ำหนักเบา เหมาะที่จะพกพาได้สะดวก ทีนี้ก่อนที่ผมจะมาให้ทุกคนดูครับว่าเจ้าแผ่นรองนอนที่ผมถืออยู่เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง แล้วก็ ประสิทธิภาพมันเป็นยังไงนะครับ ผมขออนุญาต ให้ความรู้เพื่อนๆก่อนนะครับว่า ในท้องตลาดตอนนี้นะทุกคนแผ่นรองนอนนะครับ มันจะมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกัน คือประเภทแรกครับ มันจะเป็นในลักษณะของแผ่นรองนอนที่เราใช้การเป่าลมเข้าไปนะครับ อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นลักษณะของ การใช้เม็ดโฟม หรือการใช้ ฟองน้ำที่อยู่ข้างในนะครับ ที่มีการพองตัวอัตโนมัตินะครับ จะเห็นหลายๆรีวิวนะครับ ที่เวลาเรา เปิดจุกปั๊บแล้วมันก็จะพองตัวขึ้นมาเป็นแผ่นรองนอนให้เรานะครับ มันก็จะมีหลักๆอยู่ 2 ตัวนะทุกคนเท่าที่ผมเห็นนะ แต่ทีนี้ตัวที่ผมถืออยู่ในมือนะครับ ทุกคนจะเป็นตัวประเภทที่เป่าลมนะครับ เจ้าตัวนี้ผมใช้มาหลายทริปแล้วแหละครับ ผมก็เลยสามารถที่จะเอามาเล่าให้ทุกคนได้ เห็นนะครับว่าข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงนะครับ เจ้าตัวนี้อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นรุ่น Compact Ultra Light นะครับ มันจะมีขนาดเล็กมาก น้ำหนักของมันอยู่ที่ประมาณครึ่งกิโลเองนะทุกคนประมาณ 500 กว่ากรัมนะครับ ทีนี้ เนื่องจากมันเป็นวัสดุ เป่าลมนะครับ ดังนั้นการจัดเก็บมันก็จะค่อนข้างเล็ก แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับที่ผมอยู่มันก็ไม่ได้เล็กเลยนะครับ ความยาวของมันเกือบจะ 2 เมตรเลยนะทุกคนนี่ผมคลี่ให้ดูแล้วนะครับ ความยาวของมันจะประมาณเกือบ 2 เมตรเลย แล้วก็ความกว้างนะครับ จะอยู่ประมาณ 65 เซน ก็พอๆกับคนนอนได้ 1 คนนะครับเนี่ยฮะ ทีนี้ เมื่อเราเป่าลมเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ความหนาของเจ้าตัว Sleep mat ตัวนี้ครับหรือว่าแผ่นรองนอนตัวนี้ครับมันจะมีความหนาถึง6 เซนติเมตรเลยนะครับ6 ขอโทษนะครับคนมันจะมีความหนาประมาณ5เซนติเมตร 5.1 นะครับอยู่ที่ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูว่า จุกเป่าลมของเขาครับเขาจะเป็น2ระบบตรงนี้นะครับเป็น one way นะทุกคนคือถ้าเรา ดึงจุกตรงนี้ครับมันจะเป็นรูโบๆอย่างนี้เลยเนี่ยผมเอามาให้ดูใกล้ๆมันจะเป็นรูอย่างนี้นะ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมกล้องมันดันโฟกัสหน้าผมอะ <laughs> มันจะเป็นรูอย่างนี้นะครับแล้วก็ถ้าเรา เอาจุกใส่เข้าไปอย่างเงี้ยปุ๊บ มันก็จะสามารถเปิดอีกจุกนี้เพื่อให้ลมเข้าได้ทางเดียวได้แล้วเราก็สามารถเป่าหรือจะใช้เครื่อง ที่เป็นเครื่องเป่าลมนะครับเป่าพองให้มันพองอากาศก็ได้นะครับ เดี๋ยว ผมจะลองเป่าให้ดูนะครับว่าขนาดของเจ้าตัวเนี้ย เมื่อเป่าลมแล้วมันจะมีขนาดเท่าไหร่นะครับ พอแล้วทุกคนถ้าเป่านานกว่านี้เดี๋ยวผมจะไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับอาจจะไปกองนอนอยู่กับพื้นละ นี่คือ หลังจากที่ผมเป่าเรียบร้อยนะครับความหนาของเขาก็เนี่ยฮะประมาณ5เซนที่เขาเคลมไว้นะครับ ลวดลายของเขาถ้าทุกคนเห็นนะฮะมันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะเป็นนูนๆอย่างนี้นะครับ มันเหมาะแก่การนอน คือเจ้าตัวเนี้ยข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า มันสามารถที่จะ ให้ความแข็งกับแผ่นได้อะครับขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะชอบแบบแข็งหรือชอบแบบนุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าชอบแบบแข็งเราก็ต้องเป่า ให้ลมมันเข้าไปสุดๆเลยแต่ถ้าแบบนุ่มเราอาจจะไม่ต้องเป่าอะไรเยอะครับขึ้นอยู่กับคนชอบเนาะ เนี่ยฮะความสูงผมสูง100 <laughs> ผมสูง160กว่าเองนะทุกคนแต่เจ้าแผ่นเนี่ยสูงกว่าผม190เซนนะก็จะประมาณนี้ส่วนด้านล่างของเขาก็จะเป็นโลโก้ นะครับ Scottus อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ วัสดุนะครับจะเป็น พลาสติกไนลอนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับจะกันน้ำได้อยู่นะครับมีความแข็งแรงระดับหนึ่ง นะแต่ ทีนี้ ผมจะมาพูด ถึงข้อ concern หรือว่า สิ่งที่ผมใช้แล้วผมไม่ประทับใจกับเขาอะครับของเจ้าตัวแผ่นรองนอนตรงนี้นะฮะ คือว่า โอเคข้อดีของเขามันก็จะมีหลายๆอย่างนะครับขนาดเล็กพกพาสะดวกนะครับ แต่ข้อเสียของเขาก็มีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีนั่นก็คือข้อเสียของเขาที่หรือ ที่นอนเป่าลมนะครับส่วนใหญ่มันก็จะเป็นในเรื่องของ การนอนนะครับบางทีเวลาเรานอนเราขยับตัวมันจะมีเสียงนะครับแล้วมันก็จะค่อนข้างรบกวนผมเป็นคนไม่ค่อยชอบมากเวลา นอนพลิกตัวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันจะเสียดสีเจ้าตัวแผ่นรองนอนจะเสียดสีกับพื้นเต็นท์เราอะครับซึ่งมันเป็นไนลอนเหมือนกันแล้วมันก็จะมีเสียงบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบเสียงตรงนั้นแต่ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ concern ตรงนั้นก็ไม่เป็นไรครับแต่ผมไม่ได้เลยอะคือ แล้วมันมักจะไหลด้วยมันไม่ค่อยมีตัวยึดเกาะกับตัวคนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือโอกาสที่เขาจะ โดนของมีคมทิ่มแทงได้ง่ายจะมีสูง ดังนั้นเวลา ไปเดินป่าก็ต้องระมัดระวังนิดนึงครับว่าพื้นที่เราใช้นอนตรงนี้ครับมันมีของแข็งหรือว่ามีของมีคมที่จะสามารถทำให้เจ้า แผ่นรองนอนตัวนี้ครับ มันอาจจะทะลุได้หรือเปล่านะ ทีนี้การจัดเก็บอ่ะ มันก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่ผมไม่ค่อยชอบกับเจ้าแผ่นรองนอนตัวนี้นะครับ เวลาเราจะเก็บอะครับเราก็แค่ง่ายๆเราก็มันจะเป็นจุกลม2ชั้นนะทุกคนที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่ครับ ถ้าเราเปิดเนี่ยมันจะมีชั้นบนก่อนก็คือมันจะเป็นจุกซ้อนอย่างนี้นะครับ ให้เรา จุกซ้อนเนี้ยจะเป่าลมเข้าอย่างเดียวแต่ถ้าเราจะ ปล่อยลมออกเราต้องดึงอีกชั้นหนึ่งมา เนี่ยฮะ ลมมันจะออกไวมากเพราะว่าแรงดันข้างในเห็นไหม แป๊บเดียว ก็ พับเก็บได้แล้วแต่ มันไม่จบเท่านี้นะทุกคน การพับของเขาคือมันจะต้องไล่ลมออกให้หมดนะครับ ไม่อย่างนั้นอ่ะมันจะไม่สามารถเก็บเข้าไปกับไอ้ตัว ถุงที่เขามีให้ได้ ผมใช้เวลากับการเก็บอ่ะ นานยิ่งกว่าเก็บเต็นท์อีกทุกคน ดังนั้นผมก็เลยมองว่า ถุงนอนไม่ใช่ถุงนอนครับ แผ่นรองนอนประเภทเป่าลมอะครับมันอาจจะไม่ค่อย ถูกกับผมเท่าไหร่ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับหรือมองซีรีส์นี้อยู่หรือว่าอาจจะมองซีรีส์อื่นแบรนด์อื่นแต่ว่าจะเป็นประเภทเป่าลมก็สามารถที่จะลอง เอาไปเปรียบเทียบได้นะครับ แต่ถ้าเป็นอีกประเภทหนึ่งที่ผม แนะนำก็คือตัวที่เป็นพองเองนะครับตัวนั้นโฟมข้างในเขาจะมีการขยายตัวนะทุกคนมองภาพเวลาเราขยำโฟมแล้วเราปล่อยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะคืนตัวใช่ไหมครับแต่ตัวนั้นมันก็จะแลกมาด้วยกับ ขนาดของเขาอะครับจะค่อนข้างใหญ่ต่อให้เรารีดลมออกให้หมดแล้วก็ตาม ฟองน้ำแบนเท่าไหร่ก็ตามมันก็ยังใหญ่กว่าไอ้เจ้าตัวที่มันเป็นแบบเป่าลมแบบนี้นะครับนี่ก็อยากจะเอามาให้ทุกคนดูแบบ รวดเร็วนะครับทุกคนวันนี้ ว่าทุกคนรู้สึกยังไงนะครับว่าอยากสนใจแผ่นรองนอนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับลองเอาไปดูนี่คือตัวที่ผมใช้มาหลายๆทริปด้วยกันนะครับ โอเคก็วันนี้ก็จะมีสั้นๆเท่านี้นะทุกคนขอบคุณที่รับชมและติดตาม บ๊ายบาย